กูบ่ได้กด ไม่ใช่
แม่ขอที่พายหน่อย
ฮะ ที่นอนก็ลอยได้สูบัดใด นึกว่าเอามานอน บ่แม่น เขาเจ้าเอามาเป็นเรือเด้อ ที่นอน พ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้สนใจอยู่ในตะกร้าเด้อ ปักไว้ให้แล้ว
ว้าย งูตายห่า น้ำท่วมไม่มีใครเหลียวแล เราก็เอาที่นอนมาทำแบบนี้ ทำเป็นแพลอยได้ <laughs> แจ๋ว แจ๋ว